สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ กำไลข้อมือนะครับ อันนี้จะถักด้วยเชือกเทียนนะครับ เชือกเทียนทั้งเส้นเลย จะถักสองรอบนะครับเนาะ อันนี้เป็นงานที่ทางลูกค้า สั่งทำมาเพื่อจะน่าจะนำไปทดลองขายหรือว่ายังไงไม่แน่ใจเนาะ ถ้าท่านไหนสนใจ รับเยอะผมก็ให้ในราคาส่งเลยนะครับ อันนี้ ไม่อมน้ำแน่นอนครับ เลื่อนปรับได้เนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตทำให้ดูนะครับ ครับ ผมจะทำให้เลื่อน แข็งนิดนึงเนาะ เพราะว่าเผื่อเขาเรียกว่าใช้ไปนานๆเชือกจะคลายตัวนะครับ นี่เราก็สามารถ ใส่ได้เลยนะครับ แล้วก็ดึงนี่เนาะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ครับผมนี่ ครับ ครับเนาะ นี่ปล่อยใช้แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเก็บ กระดุมเก็บไว้ด้านในนี้ก็ได้นะครับ ครับเนาะ แล้วก็จัดเชือกให้สวยงาม มีหลากหลายรูปแบบนะครับ หรือว่าจะสั่งวัตถุมงคลมาถักเป็นกำไลก็ได้นะครับ เนาะ ว่าจะสั่งวัตถุมงคล มาถักเป็น ข้อมือแบบนี้ก็ได้ นี่ก็เป็นงานตัวอย่างครับ ผมทำไว้เนาะ เป็นเบี้ยแก้นะครับ อ๋อ ปรับเลื่อนได้เหมือนกัน อ่า ถ้าไหน ส่งมาถักก็ได้ครับ อันนี้ด้านหลังเนาะ นะ อันงามๆนะครับ อืม ขออนุญาตเดี๋ยวแกะออกให้ดูนะครับ อันนี้ สามารถใส่ได้ทั้งสองฝั่งเนาะ นี่เป็นสีเขียว เขียวเหลืองนะ ฝั่งด้านในจะเป็นสี เนี่ยครับ เหลืองเขียว แล้วก็พลิกกลับมาได้ แล้วแต่วันนี้เราชอบสีอะไรเนาะ อ่า สามารถสั่งมาได้นะครับ มี ราคาส่งนะครับ เนาะ สิบเส้นเดี๋ยวผมจัดราคาส่งให้เลย ครับ นะครับ พลิกได้เนาะ พลิกได้เลย งานเล็กๆนะครับผม ไปขายหน้าร้านได้เลยนะครับผม แบ่งปันกันไปนะครับ อันนี้ลูกค้าสั่งมาสามเส้นก่อน ไปทดลองก่อนนะครับ เนาะ โอเคครับ ขอบคุณมากครับผม